ตรงเลย
ว่า
จ้างหนังมาโดยตรงเลย
จ้างหนัง
พรุ่งนี้มีรถรถแห่
พรุ่งนี้มีรถแห่
เขาถูกสามล้านจากร้อยเอ็ด
ว้าดถูก
อันนี้ถูกล้านห้าจากสตึก
มีล้านห้า
ถูกล้านห้าจากตึก
ครับผม
อ๋อมาใช้หนัง
ไม่โกงครับ
ไปถามอาจารย์อุด้วยกันไปถามอาจารย์อุก่อนนะคะ
สวัสดีครับ เอฟ ซีทุกท่าน
จ้าสวัสดีจ้าลุง
สวัสดีครับอาจารย์อู้
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์
ครับวันนี้ เล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับวันนี้
วันนี้คนมาแต่เช้าเลยเยอะตั้งแต่สองโมงเช้า
เยอะ
ค่ะ
ยังไม่ได้หยุดเลย เออตั้งแต่สองโมงเช้ายังไม่ได้หยุดเลยเพราะว่า ตอนสายๆนี่กับพวก มาจากบ้านนี้เอาเอาหมูมาทั้งตัวมาไหว้หมูหัน
อ่า
แล้วสายมาหน่อยก็ อ่างทอง อ่างทอง ไออยุธยามาหมดเลยนี่ครับไป
ผู้โชค
สายๆก็สตึกเอาอันนี้มาเอามาถวาย
อืม
โต๊ะหมู่บูชาแล้วก็เครื่องเส้นเยอะแยะเลยแล้วก็จ้างหนังอีกสามหมื่นสอง
จ้า
จ้างเมื่อเช้านี่เองนันทวัน
โอ้
เออ
สามหมื่นสอง
ค่ะ
มาเพื่อว่าจัดการเลย เขาถูกล้านห้า
จาก จากผู้โชคดีเท่านั้นเลยใช่ไหมคะเนี่ย
เขาโชคดีครับ
อ๋อ
เราถูกสามตัวจาก อ่าไอ้สาวใหญ่บางบัวทองครับ
โอ
โอ้
เขาเขียนให้สองสามห้าเลย
้ ใช่ค่ะลุง
อือหือ
มาหรือยังคะบางบัวทองมายัง
ก็รออยู่ยังไม่มาหรอกไม่วันไหนมาไม่รู้แต่พรุ่งนี้มีนะถูกสามล้านเขาจะเอารถแห่มาจากร้อยเอ็ดโพนทราย
อ๋อ อ๋อค่ะ
นี่
ใช่ค่ะเพราะว่าอ่า เอฟ ซี ก็รอว่าอ่าเมื่อไหร่คนทางบอบางบัวทองจะมาที่ให้สองสามห้าในผลส้มอ่ะ
ครับก็ ครับ
สามตัวตรงๆเลยค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละจี้กงก็จะมาวันไม่ไม่รู้วันไหนจี้กงให้ถูกนะ ชุดแรกไง
อ๋อจีกงค่ะ
ห้าแปดศูนย์กับห้าสาม
ค่ะ
สามห้า
แปดศูนย์ห้าสามอืม
ครับ
ใช่
คนให้ถูกเยอะคนถูกเยอะมากเลยวันนี้มา
คนถูกเยอะมากเลยนะลุง
ไม่ได้พักผ่อนเลยวันนี้มาทั้งแต่เช้า
ค่ะกี่งวดแล้วคะลุงที่หลักกิโล
อันนี้งวดที่สิบแปดต่อไปงวดที่สิบเก้าแล้วครับ
ค่ะ
สิบเก้าแล้วใช่ไหมเนี่ย
อืมต่อไปสิบเก้าแล้วครับ
โอ้ยสิบแปดงวดเลยนะคะไม่เคย้พลาดเลยเนาะ
โอ
ครับอืม
ไม่เคยพลาดสักงวดเลย
ถ้าคนที่ถูกเอาจ้างหนังมาถ้างวดหน้าได้เป็นล้านนี่แกจะเอาไอ้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแกรับปากแล้วได้ล้านหน้า
อืม ของอาจารย์อู้เขาให้เข้าใช่ไหมคะงวดเมื่อกี้เข้าใช่ไหมคะ
ผมผมให้สามสี่สี่สามแต่ไม่เข้าแต่ดึกๆของไอ้ ช่องอมรินทร์เขามาผมชี้ในตรงไอ้ศาลตาเซ่โอ้ศาลตาจัน
อ๋อสารตาจัน
สามห้าบ้านเลขที่สามห้าครับเขาถูกกันทั้งประเทศครับ
วันที่สาม
อ๋อ
โอ้โห
เออนั่นแหละเออ
ก็ถูกประเทศ
อืม
สามห้า
สามห้า
ครับสามห้า
อืมถ้าถ้าไม่อั้นด้วยเนี่ยโอ้โห
ถ้าไม่อั้นโดย
เต็มเต็มเลย
เต็มเต็มเลย
ค่ะ
บางคนถูกก็ยังไม่ได้เงินก็มีนะ
ใช่ค่ะ
อื
เออ
ม
แต่งวดนี้ปังมาก
ปังมากเนาะลุงเนาะ
ครับ
อาจารย์
เราดูงวดหน้างวดต่อไปนี่แหละเออ
แล้วเลขเนี่ยที่เขามาเซ่นไหว้นี่ไม่เลขอะไรอาจารย์ในใจที่เขาได้หรือยังได้บ้างหรือยังครับที่
บางคนก็ได้บางคนก็ได้ได้แล้วทุกคนบางคนก็จุดธูปบางคนก็ล้วงไข่ครับเออ
ล้วงไข่
ลงไข่
ล้วงไข่
แต่ว่าที่สรุปมาแล้วก็คือคนจ้างหนังนี่เขาได้เลขอะไร
คนจ้างหนังเขาจุดธูปได้สี่สองแปดครับ
สี่สองแปด
สี่สองแปด
ครับเขาหาซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่เขาสี่สองแปดครับ
สี่สองแปดเนาะสี่
อืม
ครับเออ
สองแปดอ๋อสี่สองแปดเนาะ
ครับ ครับ
โอ้เดี๋ยวจดไว้
เออ
มากี่
เลยสี่
จดไว้
เจ้าแล้วคะลุงอาจารย์
มาตั้งแต่เช้าจำไม่ได้เป็น
เป็นผู้โชคดีหมดเลยเนาะที่มา
โชคดีหมดเลยครับ อืม
ได้สามตัวสองตัว
สามตัวสองตัว
เดี๋ยวให้อาจารย์เขียนให้หน่อยตัวเลขจากคนผู้โชคดีที่มา
อ่า
อืม
สี่สองแปดอาจารย์หนึ่งหาง
จ้างหนัง
สี่สองแปดเขาจุดธูปได้สี่สองแปดครับ
จุดวันนี้เหรอคะ
จุดวันนี้ครับตั้งแต่เอาไอ้ไอ้ไอ้นี่มาลง
อืมเขาเขาได้เท่าไหร่นะคะลุง
แล้วล้านล้านห้าอีกคนหนึ่งได้ห้าแสนครับ
ล้านห้า
ล้านห้าก็อีกคนนึง
ล้านห้ากับอีกคนนึงก็ห้าแสน
ครับ
โอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะครับเนี่ย
ไม่ใช่ธรรมดาครับที่นี่จะโด่งดังแล้วขนาดมีหนังแล้ว
ใช่ค่ะไม่ใช่ธรรมดาเลย ใช่ค่ะ
เมื่อต่อไปจะต้องมีหมอลำ
ค่ะ
สาวน้อยเพชรบันแพง
อืม
เมื่อไรอาจารย์อูจะได้ห้าล้านนะ
ครับงวดนี้ก็ขาดทุน แต่เมื่อวานไม่ได้มาไปช่วยปู่
<laughs>
อุปกา
อ๋อไปช่วยปู
คนเป็นโอ้โหคนเป็นพัน
มีปากกาไหม อยู่ในกระเป๋า
อืม
เมื่อวานไม่เป็นไร
ค่ะไม่มีปากกา
สี่สองแปดก็จำได้แล้ว
สี่สองแปดเนาะ
ยายขอยืมปากกาสีแดงหน่อยดิ
ดูดูของแม่ค้าเนาะ
เดี๋ยวให้แกก่อน คนที่จุดเท่าได้
คนเดียววะจ้ะ
สี่สองแปด
สี่สองแปด
แกมาเป็นกลุ่มมาเป็นรถครับ คนที่โชคดีจ้างหนังคนที่จ้างหนัง
อ๋อ จ้ะ
คน
คนจ้างหนังเนาะ
คนจ้างหนัง
คนจ้างหนัง
เออ
คนจ้างหนังครับสี่
จ้ะ
อืม
สองแปด
ถูกเท่าไหร่ลุงเขียนด้วยค่ะ
ล้านห้า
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 โอ้
ถูกล้านห้าเนาะ
ถูก ล้านห้า
ค่ะวันที่ด้วย
อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งถูกห้าแสน
ห้าแสน
จ้ะ
อีกคนห้าแสน
ค่ะ
วันนี้วันที่
สิบเก้า
สิบสิบเก้า
ค่ะ
สิบสอง
จ้ะหกสี่
หกสี่
ค่ะ
อ่ะโอเคอ่ะ
อาจารย์เขียนวันที่ด้วยค่ะอาจารย์
อืมการวันวันที่
วันที่สามสิบ
อันนี้งวดที่สามสิบ
ค่ะสามสิบ
ธันวา
ค่ะ
หกสี่
แล้วแล้วคนที่จ้างหนังเขาอยู่นี่ไหม
เขาไปแล้วครับจ่ายเงินไว้แล้วเขาก็ไปเลย
เขาไปแล้ว โอ
โอ้โห
้เรามาไม่ทันไง
เรามาไม่ทัน
มาไม่ทันเสียดายเนาะจ่ายเงินกันไปกับ
ค่ะ ไป
ได้มากเลย
จานุป่ะ
จ่ายเงินกับเจ้าของเขาเลยครับเออแล้วก็
เจ้าของหนังเลย โอ้โห ไปเลย
โอ้โชคดีมากๆเลยเนาะ
ไปเลยครับเขามาลองแต่เช้า
แล้วพรุ่งนี้ก็รถแห่
พรุ่งนี้รถแห่จากร้อยเอ็ดมาถูก
เริ่มตั้งแต่
สองโมงเช้าครับ
สองโมงเช้าเป็นต้นไปเนาะ
สองโมงเช้า
เป็นต้นไปครับ
แล้วก็อีกวันต่อไปมีไหม
ค่ะ
ก็ต้องถามยายยายวันต่อไปมีไหม มีคนมานำเสนอยังว่ารถแห่เราไปขอตำรวจไว้แล้วเออ
ยัง อ๋อเห็นว่า
อ๋อ
เขาก็
หมอลำจะมาวันไหนหมอลำ
หมอลำกับรองวดหน้าครับไม่รู้เนี่ยไอ้บางบัวทองจะเอาหมอลำหรือเปล่าเพราะว่าแกบนไว้ถ้าถูกแกจะเอาหมอลำ
เดี๋ยวบนรถแห่ไม่ใช่เหรอ
จะมารถแห่หรือหมอลำ
รถแห่มั้งเออรถแห่กะ
รถแห่จ้ะรถแห่
ไม่ใช่มาพรุ่งนี้บอกถ้ารถแห่
ก็ยังไม่อีกคนละเจ้า
พระเจ้า
พระเจ้า
มันมีหลายเจ้ามากเลยถูกเยอะถูกจากตรงนี้ครับ
ใช่เนาะได้ได้สามตัวเนาะ
สามตัวครับ
ค่ะ
อืม
โอ้แสดงว่าหลายเจ้า
สองสามห้าหลายเจ้าครับ
เจ้าหนึ่งก็รถแห่เจ้าหนึ่งก็หมอลำเจ้าหนึ่งก็รถแห่ก็เยอะ
ครับ รถแห่มาเรื่อยๆเมื่อเช้าก็รถแห่คันหนึ่ง
ครับ
อืมเมื่อเช้าเหรอคะ
อืม เมื่อเช้า
ได้นะไม่ได้มา
อืม
พอดีติดงานบ้านอาจารย์อนุชิตค่ะ
นั่นแหละ มาอยู่ตรงนี้สบายตรงนี้
อ่ะ
ทั้งวัน
จ้ะ
เออ
สำหรับตัวเลขนะคะท่านผู้ชม
เอาตัวเลขเด้อเออ
ของคนที่เอ่อถูกล้านห้านะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาจุดธูปได้สี่สองแปดนะคะสี่
อ่า
เออ
สองแปด
แล้วก็จ้างหนังเออบอกนันทวัน
แล้วก็จ้างหนังนะคะท่านผู้ชมเป็นนันทวันนะคะแล้วก็จะมีอีก
วันวันหลังก็คุมทรัพย์พญานาคใส่มาบ้างเด้อเสื้อเนี่ย
ล็อกโน
คนนึงนะคะ ถูกห้าแสนนะคะท่านผู้ชม
มีบอก
นี่นี่
สำหรับตัวเลขเนาะ
เอาอ่ะ
ก็แคปเลยนะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้
นี่นี่โก้
ให้พี่สมุน
ดูเลย
อยู่นั่น
ไหม
สำหรับตัวเลข
นั่นน่ะ สรุปอยู่นะ
อย่าลืมตัดเล่นนะคะท่านผู้ชมสี่สองสองสี่สองแปดสองแปดนี่เลขสวยมากเลยค่ะ ปีที่แล้วมันออกสองหกสองแปดในงวดวันที่สามสิบ
สรุปตัวเลข
ธันวาหกสามนะคะ
เดี๋ยววันที่ยี่ ยี่ห้าหรือยี่หกมีคนมาเยอะ
โอ้สวัสดีค่ะคุณพี่
ครับ
ค่ะเขามีงานอะไรเนาะค่ะที่หลักกิโลวันนี้
อันนี้ เขาถูกหวยครับเขาบนไว้แล้วก็
เขาบน
ครับ
อ๋อเขาถูกหวยเขาบนไว้
ครับ
จากคนทางไหนเนาะค่ะ
คนน่าจะไม่ทราบเหมือนกันน่าจะบ้านนี้มั้งครับ
บ้านนี้บ่
ครับบ้าน น่าจะบ้านนี่แหละครับเห็นเห็นเขาบอกถูกหลายคน
อ๋อ ถูกหลายคนถูกกี่ตัวเนาะค่ะ
ครับ สามตัวมั้งครับ
สามตัวตรงๆเนาะ
ครับ
อ๋อเขาเพิ่งมาลงบ่ค่ะ
ครับ
วันนี้มีอะไรบ้างคะ
วันนี้มีหนังหนังทวันครับ
มีหนังนันทวันเนาะ แล้วก็มีอันนี้อะไรสไลเดอร์บ่
ครับมีสไลเดอร์ครับ
อ๋อยังไม่ตั้งเพิ่งมาตั้งวันนี้บ่ค่ะ
ครับ
อ๋อเพิ่งมาตั้งวันนี้เนาะ
ครับ
จากคนที่ถูกหวยตาเซให้หวยถูกเนาะ
ครับ
ที่หลักกิโลนะคะท่านผู้ชม โอ้มาวันนี้ ตอนเย็นแล้วนะคะบ่ายสองบ่ายสามแล้วนะแอดมินีว่ามาไม่ จะมีคนหรือเปล่าที่ไหนได้คนเยอะมากเลยนะคะอันนี้พี่ขายไส้กรอกเนาะ
ครับ
ค่ะเพิ่งมาขายวันนี้เนาะเย็นนี้เนาะ
ครับ
งานก็จะเริ่ม วันนี้คืนนี้เนาะ
คืนนี้ครับคืนนี้
คืนเดียวบ่
ครับคืนคืนเดียว
อ๋อคืนเดียว
ครับเขาบนบนไว้คืนหนึ่ง
อ๋อบนไว้คืนหนึ่ง
ครับ
อืม ก็จะมีของมาขายด้วยเนาะพี่เนาะ
ครับ
ค่ะพ่อค้าไม่ถูกบ่
ไม่ครับไม่ถูก
อ๋อไม่ถูก
ครับ
<laughs> แม่ค้าก็ไม่ถูกบ่
ครับ
<laughs> ค่ะมามาที่นี่ขอให้ถูกขอให้โชคดีนะคะ
ครับ
จ้าเดี๋ยวไปดูหลักกิโลด้วยกันค่ะท่านผู้ชมคนมาเยอะมากเลยนะคะ มาไม่ขาดสายเลยนะคะท่านผู้ชมเนี่ยให้ดูบรรยากาศก่อนนะคะ มีหนังนะคะ คนที่บนไว้นะคะท่านผู้ชมถูกหวยสามตัวหลายคนนะคะ อืมนี่นะคะฝั่งนี้ด้วย คนเยอะมากเลย สวัสดีค่ะคุณพี่จ้าวันนี้มีงานอะไรคะนี่ที่นี่
งานแก้บน
แก้บน
ถูกหวย
คนทางไหนคะถูก
คนแถวนี้แล้วมั้งพี่ก็ไม่รู้
คนแถวนี้ คนแถวนี้เนาะ เขาถูกสามตัวตรงบ่ค่ะ
น่าจะอย่างงั้น
ค่ะพอดีถามพ่อค้าไส้กรอกเขาบอกว่าถูกสามตัวตรง
ใช่ใช่
โอ
เห็น้เขาพูดกัน
เห็นเขาพูดกันเนาะค่ะก็เลยเอาหนังมา ฉายเลยเนาะ
ใช่
แก้บนเนาะ
ใช่
ค่ะ โชคดีบ้างไหมคะ
ยังเลยพี่พี่มาขายของพี่ยังจะเดี๋ยวจะไปขออยู่
อ๋อจะไปขออยู่เนาะ
ใช่
ค่ะที่หลักกิโลให้ถูกมา
เห็นเขา เห็นดังตั้งนานแล้วแต่พี่หาบ้านไม่เจอ
อ๋อยังไม่เจอพี่มาจากไหนคะ
ใช่เพิ่งเพิ่งมาดูที่อยู่จอมพระตรงนี้มันใกล้ๆกันแหละ
อ๋อจอมพระ อ๋อ
แต่เคยเห็นเขาลงข่าว
ค่ะดังมากตรงนี้
เออเห็นดัง
หลักกิโล
เห็นเขาลงข่าว
ค่ะ ถูกมาสิบแปดงวดแล้วอ่ะ
นะ
สิบแปดงวดแล้ว
ใช่เห็นเขาพูด
ค่ะ ค่ะแล้วก็คนทางบ้านบัวทองอ่ะเออบางบัวทอง
บางบัวทองนี้ปทุม
คนทาง ปทุมค่ะเขามายังไม่รู้ว่าเขามาหรือเปล่า
นี่เหรอ
ค่ะ คนนี้ได้สามตัวตรงๆเหมือนกันเขาเห็นที่ส้ม
แต่เขาบอกว่ามีสามวันงานเขาแก้บน
มีกี่วันนะคะงานเนี่ย
น่าจะสามวันเขา
สามวันเหรอ
จากพรุ่งนี้เป็นรถแห่
อ๋อพรุ่งนี้รถแห่
ใช่
อ๋อถามพี่คนเมื่อกี้ก็บอกว่ามีวันนี้วันเดียวคืนนี้คืนเดียว
ใช่หรอไม่เขาบอกไหมคะตรงนั้น
อ๋อใช่ไหมคะ
สามวันแล้วก็หมอลำด้วย
สามวัน อ๋อหมอลำด้วย
วันสุดท้าย
ค่ะวันนี้ก็มี
หนัง
หนังหนังมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็อะไรอีกคะ
อ่อมรถแห่พรุ่งนี้
รถแห่พรุ่งนี้อ๋อ
แล้วก็นั้นไอหมอลำ
หมอลำ
กองใหญ่
พรุ่งนี้เช้าเหรอคะ
น่าจะอย่างนั้น ก็ประมาณอีกอ่าวันวันต่อไปนี้เป็นรถแห่แล้วก็มะรืนนี้
อ๋อ เป็นหมอลำ
หมอลำ
หมอลำกลางวันเลย
อ๋อ
ไม่รู้นะคะ
อ๋อ
แต่รู้แต่ว่ามีสามวันเนาะ
จ้ะเห็นเขาเห็นแม่ค้าเขาพูด
ค่ะ อ๋อเห็นไหมคะก็พูดเนาะ
จ้ะ
ค่ะ อ๋อ ไม่ธรรมดาเนาะพี่เนาะหลักกิโลเนาะ
ถนน
ค่ะขอบคุณมากนะคะพี่ที่ให้ข้อมูลดีๆค่ะขอให้โชคดีนะคะ เดี๋ยวตามไปดูที่หลักกิโลนะคะท่านผู้ชม แอดมินีมาเย็นแล้วเด้อท่านผู้ชมนะคะนึกว่าจะไม่มีคนนะคะ โอ้คลึกครื้นมากเลยนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะอันนี้รถทีมงานนะคะนี่ คนสุรินทร์ทีวีนะคะท่านผู้ชมทีมงาน มาแล้วมาแล้วนะคะ ผู้ที่โชคดีนะคะท่านผู้ชมที่ เอฟ ซี นะคะให้แอดมินีตามนะคะคนบางบัวทองนะคะท่านผู้ชม ถูกสามตัวตรงๆนะคะ สามตัวตรงๆสองสามห้าเห็นที่ผลส้มนะคะไม่รู้แอดมินีมาวันนี้จะเจอหรือเปล่านะคะท่านผู้ชมนะคะ คืนนี้นะคะท่านผู้ชม ท่านใดอยากมาที่หลักกิโลนะคะก็มาได้นะคะ มีงานนะคะมีงานสามวันนะคะ สามวันวันนี้หนังนะคะ พรุ่งนี้แห่ โอ้ท่านผู้ชมนะคะ มาวันนี้นะคะท่านผู้ชมนะ ยังมีคนมาขอเลยนะคะ มาขอโชค
ห้าแสน
ค่ะ
แล้วก็ ล้านห้า
ค่ะ
แล้วก็ สามแสน
ป๊าดมีแต่คน
มีหลายเจ้าเมื่อเมื่อตอนกลางวันมีหลายเจ้า
เยอะๆเลยเนาะ
มีแต่คนถูกเยอะๆมา
สามแสนด้วย
มีแต่ถูกสามแสนห้าแสน
เออ
เป็นล้าน
เป็นล้าน แล้วก็พรุ่งนี้เช้าอีก มีกองยาวมีนางรำมาอีกพรุ่งนี้เช้าตอนประมาณเก้าโมงเช้า
เก้าโมงเช้า
ค่ะ
มีชุดใหญ่เลยพรุ่งนี้
ชุดใหญ่เลยเนาะ
แต่วันนี้ดูหนังไปก่อนเด้อ
จ้า
เออ <laughs> ดูหนังไปก่อนวันนี้
อันนี้แต่งตัวรอดูหนังมาเนี่ย
ฮะ
รอดูหนังมาเนี่ย
รอดูหนังครับ
ก็ติดอยู่นี่เนาะพี่สมุทรเนาะ
เออรอดูหนังไปก่อน
ก็ติดที่นี่เลย ทีมงานเรานะครับขอบคุณพี่สมุทร
ขอบคุณค่ะ
ครับข
มากเลยนะครับ
จ้า
อบคุณครับขอบคุณครับครับ
ทีมงานของเรานะครับ
ทีมงานคนสุรินทร์ทีวีเนาะ
คนสุรินทร์ทีวีพรุ่งนี้
จ้า
อยากอยากได้เสื้อน่ะ
น้ำใส่ตอนก็มีครับ
เดี๋ยวจัดให้เอาไหม
สรุปตัวเลขนะคะท่านผู้ชมนะคะ ที่หลักกิโลนะคะงวดวันที่สามสิบธันวาคมหกสี่นะคะท่านผู้ชม มีผู้โชคดีนะคะ นะคะ มาจ้างหนังเลยนะคะ ถูกเป็นล้านนะคะล้านห้านะคะท่านผู้ชม อีกคนก็ห้าแสนอีกคนก็สามแสนนะคะ สำหรับตัวเลขนะคะที่หลักกิโลนะคะ เดี๋ยวรออ่า คุณพี่ทางบางบัวทองนะคะ ท่านผู้ชมนะคะสำหรับ เอฟ ซี นะคะ ที่ถามมานะคะ ว่าคนบางบัวทองที่ให้สองสามห้าสามตัวตรงๆนี้คือมาหรือยังแอดมินีก็ยังไม่เห็นนะคะ สอบถามกับอาจารย์อู้ก็ว่ายังไม่เห็นมานะคะ ท่านชมก็เป็นผู้โชคดีเหมือนกันนะคะสามตัวตรงๆ แล้วก็ อ่างวดนี้นะคะ ผู้ที่โชคดีสามตัวตรงๆ ก็หลายคนมากเลยนะคะ ท่านผู้ชมเฮฮือฮาคึกคักคึกคักนะคะ ท่านชมที่หลักกิโลตาเซนะคะโอ้โห ให้โชคให้ลาภหลายคนนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ถูกเป็นล้านเป็นแสนเลยนะคะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ ท่านผู้ชมว่าตาเซตาจันนะคะ ให้โชคจริงๆนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขที่หลักกิโลนะคะ สิบแปดงวดแล้วนะคะ งวดที่สิบเก้านะคะ ท่านผู้ชมเนาะ จากมาจากทางไกลแล้วก็ใกล้นะคะ ท่านผู้ชม ก็ได้โชคได้ลาภไปสามตัวสองตัวตรงๆโอ้ยนะคะ ท่านผู้ชม อยากให้ท่านผู้ชมมาเด้เนาะ ท่านใดมาได้ก็มานะคะ ถ้ามาไม่ได้ก็ดูในช่องมณี channel นะคะ ท่านผู้ชม